สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงเทพ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ SME Clinic by ธนาคารกรุงเทพนะครับ ช่วงนี้เราจะมาค้นหาเทคนิคในการตรวจสอบ รวมไปถึงการเตรียมตัวก่อนที่จะเข้าไปซื้อแฟรนไชส์ในช่วงนี้นะครับเราได้มีโอกาสพูดคุยกับอาจารย์เศรษฐพงศ์พดุงพิสุทธิ์ครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Gnosis จำกัด รวมไปถึงเป็นที่ปรึกษากลยุทธ์การเงินธุรกิจและแฟรนไชส์นอกเหนือจากนี้นะครับอาจารย์เศรษฐพงศ์นั้นยังเป็นวิทยากร และเป็นผู้ตรวจประเมินมาตรฐานคุณภาพแฟรนไชส์ที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ครับสวัสดีครับอาจารย์เศรษฐพงศ์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะครับอาจารย์เซต
ครับ ยินดีเลยครับ
ผมเรียนถามอย่างนี้ก่อนนะครับว่าณวินาทีนี้เลยเอาตอนนี้เลยนะครับโอกาสของการทำธุรกิจแฟรนไชส์มีมากขนาดไหนเปิดกว้างขนาดไหนฮะ
อืม ณตอนนี้มีหลาย ๆ ธุรกิจเกิดขึ้นเยอะมากมีคนต้องการที่จะลงทุนเยอะนะครับ
ครับ
แล้วก็มีความหลากหลายในเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับในระบบแฟรนไชส์เนี่ยมากขึ้นเรื่อย
แต่คนที่เป็นแฟรนไชส์ซอร์ก็เยอะมากนะครับ
ๆ ใช่ฮะ
มันยังมีโอกาสอยู่ใช่ไหมครับ
มีครับ เพราะว่ากลุ่มผู้บริโภคมีสิทธิ์เลือก
ครับ
นะครับ มีโอกาสที่จะเลือกว่าจะต้องลงทุนในลักษณะแบบไหน แล้วก็ คนอยากเป็นผู้ประกอบการมากขึ้นด้วย
แสดงว่ามันมีหลายรูปแบบ
ใช่ใช่ใช่
ยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับ
รูปแบบที่เยอะๆนะครับประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นธุรกิจด้านอาหาร
อ๋อ
ด้านเบเกอรี่เครื่องดื่มอันนี้มีเยอะมาก
ครับ เพราะว่าคนไทยชื่นชอบมากถามว่าจะไปทานข้าวที่ไหนทานข้าวนอกบ้าน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแฟรนไชส์มันก็เลยมีโอกาสค่อนข้างจะเยอะ
ใช่ครับแล้วผลตอบแทนเนี่ยมันก็ได้เร็วด้วย
อ๋อเพราะลงทุนไปไม่เยอะใช่ไหมครับ
เมื่อ ลงทุนไม่มากแล้วก็มีการซื้อซ้ำอยู่เรื่อยๆเวลาพูดถึงธุรกิจอาหารเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีการซื้อซ้ำง่าย
อ๋อ ครับ
มีตลาดที่กว้างขึ้นมีโอกาสที่จะ
ครับ
ได้ลงทุนไปและได้ผลตอบแทนคืนมา
ครับคำว่าซื้อซ้ำก็คือว่าถ้าหากว่าอาหารอร่อยหรือว่าเค้กนั้นอร่อยลูกค้ามีโอกาสที่จะกลับมาอาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าเดือนหน้ามันก็จะทำให้เงินนั้นหมุนไปได้เรื่อยๆครับอันนี้คือภาพในปัจจุบันแต่ถ้าถามว่าแล้วอนาคตล่ะครับธุรกิจแฟรนไชส์รูปแบบไหนที่แนวโน้มมันน่าจะมาแรง
ใช่ครับใช่ครับคนต้องกินนะฮะ ถ้าเป็นโอกาสหนึ่งที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะจากสถิติที่เพิ่มมากขึ้นคือธุรกิจด้านการศึกษา
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีก็ยังต้องเรียนหนังสือเหมือนกัน
ครับ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองยังไงก็ต้องอยากให้คุณลูกเนี่ยได้เรียนในสิ่งที่ดีที่สุด
ใช่ครับใช่ครับ
คำว่าการศึกษามันครอบคลุมในเรื่องอะไรบ้างฮะ
มีตั้งแต่เรียนกวดวิชา
ครับ
นะครับแล้วก็สอนทักษะความรู้ต่างๆ
ครับ
ไม่ว่าจะเล่นดนตรีนะครับหรือไม่กระทั่งเรื่องของการเพิ่มทักษะทางสมอง มันมีกิจกรรมหลายอย่างฮะเล่นด้วยใช้คอมพิวเตอร์ใช้อย่างตอนนี้กลุ่มสตาร์ทอัพเยอะนะครับ
ครับ ใช่ครับ
เด็กๆแต่ละคนเนี่ยใช้คอมพิวเตอร์ได้เก่งมากขึ้นสามารถ
เขียนโปรแกรม
ใช่สร้างหุ่นยนต์ขึ้นมา
โอ้โครับ
เรียนสร้างหุ่นยนต์แต่ไม่ได้บอกว่าจะต้องสร้างเพื่อจะได้เป็นหุ่นอลังการมากมายฮะแต่เป็นการเพิ่มทักษะให้กับเด็กด้วย
ครับ สอนวิธีคิดกระบวนการคิดปลูกฝังตั้งแต่ตอนเด็ก
ใช่ครับ
ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงเศรษฐกิจช่วงไหนเฟื่องฟูเงินก็อาจจะสะพัดหน่อย
ถูกต้อง
แต่เศรษฐกิจตกต่ำเองก็ยังมีโอกาสเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็มีเรื่องของด้านที่เป็นศิลปะด้วย
ครับ
วาดรูปการทำอาร์ตต่างๆเรื่องของการปั้นดินทุกอย่างมันการเสริมสร้างทักษะทั้งหมดเลย
ครับแต่นี่ก็คือจับกลุ่มเด็กๆและเยาวชน
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นในกลุ่มของผู้ใหญ่แล้วครับเทรนด์ไหนที่น่าจะมาแรง
เรื่องของภาษา
ครับ
นะครับ
อืม
เข้ามาเพิ่มมากขึ้นภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาต่างชาติเนี่ยฮะเรื่องของการทำงานในองค์กรธุรกิจ
อืม ครับ
ยิ่งเข้าสู่ระบบ
อืม
ของ AEC แล้วเนี่ยภาษาอังกฤษมันจำเป็น
ครับ อืม
คนทำงานที่ภาษาทักษะไม่ได้การศึกษาด้านพวกนี้เป็นตัวเสริม
ครับ
อาชีพหลักๆเนี่ยต้องใช้ภาษาเพิ่มมากขึ้น
พอเรียนรู้ด้านภาษามากขึ้นเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนกับว่าเราเปิดประตูในเรื่องของการทำงานหรือว่าการทำธุรกิจในอนาคตด้วย
ใช่ครับ
อา
ลองเห็นถ้าเห็นขณะนี้จะรู้ว่า
ครับ
ความต้องการเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ครับ
อืมเพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสทั้งในเรื่องของภาษาเรื่องของการที่จะไปสอนโรงเรียนกวดวิชานะครับถ้าถามต่อแหละครับว่าเอ๊ะแล้วถ้าเป็นในมุมของเช่นธุรกิจอาหารธุรกิจกาแฟก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหเราจะเห็นว่าแฟรนไชส์ซอร์เนี่ยเปิดเยอะแยะมากมายครับอาจารย์มีหลากหลายแบรนด์เนี่ยแต่ถามก็คือว่ามันยังไปต่อได้ไหม
อืม อืม อืม
หรือมันมากเกินจนเกินไปละ
มีบางแบรนด์ก็จะหายไป
อืม
ถ้าเกิดเขาไม่มีการปรับตัว
ครับ
เพราะผู้บริโภคเองเข้าใจในเรื่องของการเลือกซื้อละ
อืม
ถ้าเกิดรูปแบบของธุรกิจไม่มีการปรับตัวให้ตรงกับความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอ
ครับ
พูดง่ายๆนะปัจจุบันเนี่ยผู้บริโภคเบื่อง่าย
ครับ
แม้ว่าจะเบื่อง่ายเบื่อง่ายกับของที่เป็นแฟชั่น
อืม
แต่ของที่เป็น traditional หรือของที่ใช้ประจำอยู่เรื่อยๆที่ความจดจำในเรื่องของชื่อแบรนด์แบรนด์นี้ไปสถานีน้ำมันนี้จะเจอแบรนด์หนึ่งหรือจะไปที่หนึ่งจะติดใจกับแบรนด์แบรนด์นั้นเนี่ย
ครับ
มันจะถูกการจดจำ เวลามีแบรนด์ใหม่ๆเข้ามามันเลยยากขึ้น ซึ่งการปรับตัวของแบรนด์ใหม่ๆจะต้องหาคอนเซปต์ใหม่ๆรูปแบบธุรกิจที่เจาะแล้วก็วางตำแหน่งทางการตลาดตัวเองให้กับผู้บริโภคเพิ่มมากขึ้น
เป็นการชูจุดขายสร้างความแตกต่างจากเจ้าตลาดเดิมที่เขาอยู่ในตลาดนะตอนนี้
ใช่ ถ้าเกิดยังเป็นตามเทรนด์ของเขา
ครับ
ตามลักษณะที่คนอื่นเขาทำอยู่แล้ว แล้วก็มีชื่อดังอยู่แล้ว
ครับ
แบรนด์ใหม่ๆเกิดขึ้นมาก็จะยาก
อืม
แล้วยิ่งพอใช้พวก การตั้งราคาแข่งเรื่องราคาลดลงเนี่ยนั่นคือการฆ่าตัวตายเหมือนกันนะครับ
ครับ อืม
เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำราคาลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้เขาไม่สามารถที่จะเติบโตตัวเองได้เพราะไม่มีโอกาสได้เพิ่มราคาเลยนะ
อืมแล้ว positioning ของแบรนด์เนี่ยมันก็จะต่ำลงไปเรื่อยๆวันที่มันต่ำลงปุ๊บจะเอาขึ้นมาเนี่ยลำบากละ
ต่ำลงไปเรื่อยๆใช่ครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ฟันธงว่าธุรกิจอาหารธุรกิจกาแฟที่มีเยอะอยู่แล้วยังไปต่อได้
ยังไปต่อได้
แต่ต้องเลือกแบรนด์
ต้องเลือกแบรนด์และต้องปรับตัวเองด้วย
อ่า
เมื่อตอนนี้เทรนด์เป็นแบบไหนมีของอะไรใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นเนี่ย
ครับ อืม
ต้องรู้ว่าผู้บริโภค ต้องการอะไร
ครับ
กาแฟอย่างตอนนี้ถ้าเกิดมองภาพนะฮะไม่ใช่เพียงแค่ทำเป็นเอสเปรสโซ่เฉยๆคนรุ่นใหม่เริ่ม
ครับ
hip เมื่อมากขึ้นอ่ะเขาจะเริ่มมีการ
อ๋อ
drip
โอ้แล้วต้องมีเหมือนวาดภาพถูกไหมฮะเหมือนเป็นศิลปะ
แบรนด์ อ๋ออันนั้นจะเป็นลาเต้
อ่า
จะเป็นกาแฟลาเต้
ที่เป็นรูปใบไม้อะไรพวกนี้
ถูก
อันนี้ยังไปได้
พอเป็นแล้วอันนี้ยังไปได้แต่มันมีรุ่นใหม่เข้ามามัน
ครับ
4.0 แล้วใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับ
เขาปริ้นหน้าเป็นหน้าคนลงมาอยู่ตรงนั้นก็ได้
เป็นหน้าเราอย่างนี้เหรอฮะ
เป็นหน้าเราปริ้นออกมาหน้าเหมือนเป๊ะเลยแล้ววางกินหรือว่าจะ
อืม โอ้
ทำอะไรให้มันดูนั่นอาจจะเป็นสไตล์ใหม่ๆ
ครับ
แต่มีเพิ่มขึ้นอีก
อืม
มันใช้เวลาเร็วเกินไป
อืม
บางทีบอกมีเวลาเพื่อจะดื่มด่ำก็แม้กระทั่งแบรนด์ดังๆนะครับเขาก็เริ่มมีเรื่องของการ
ครับ
drip
อืม
คล้ายๆเป็นกรวยให้มันใช้เวลาให้น้ำค่อยๆหยด
อืม ค่อยๆหยดทีละหยดสองหยด
ใช่
แล้วก็สร้าง story ขึ้นมาเป็นจุดขาย
และ และตอนนี้มันเริ่มเป็นเทรนด์เพิ่มมากขึ้น
อา ครับ
แต่ก็ต้องมองว่าแบรนด์เล็กๆตามได้ไหม
อืมอืม ครับ
ถึงเป็นแบบลักษณะไหน
อืม
คือหาจุดยืนให้เจอ
ครับ
แต่พูดง่ายๆนะครับยิ่งตามเท่าไหร่คุณตามไม่ทันเขาหรอก
เพราะเขาก้าวไปอีก step หนึ่งแล้ว
ใช่ดังนั้นเราต้องหาอะไรที่ โดดเด่นขึ้นมาแล้วกันพวกเขา
อืมครับเดี๋ยวคุยตรงนี้ก่อนว่าสรุปคือเทรนด์ที่ตอนนี้อาจารย์มองว่าน่าจะไปต่อได้คือหนึ่งเรื่องของภาษาสำหรับผู้ใหญ่ แล้วก็เรื่องของโรงเรียนกวดวิชาสำหรับเด็กๆและเยาวชนหรือว่าคนลูก
กวดวิชาเป็นส่วนหนึ่งนะ
เป็นส่วนหนึ่ง
แต่ผมมองว่าเทรนด์ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเสริมทักษะ
อืม ซึ่งมันครอบคลุมได้ทั้งหมดเลย
เขาคุณหมด ใช่ฮะใช่ใช่
อา ครับผมแล้วนอกเหนือจากนี้ก็มีเรื่องของอาหารกับกาแฟอันนี้ยังไปต่อได้
ยังได้อยู่เครื่องดื่มต้องบอกว่าเป็นเทรนด์เครื่องดื่มดีกว่าถ้าบอกกาแฟมันอาจ
ครับ อืม อาจจะแคบไปนิดหนึ่ง
จะแคบไปนิดนึงเครื่องดื่มมันจะไปทางชาตอนนี้ชาเยอะมากนะ
อืม อา ใช่ครับเจ้าใหญ่ๆนี่เริ่มลงมาตลาดแล้วนะครับ
จะ ลงมาเหมือนกัน
ครับ
ชาเข้ามาเพิ่มมากขึ้นชาใหญ่ๆก็เริ่มสนใจที่จะเริ่มมาแข่งขันครับ
ครับเอาเป็นว่าตอนนี้มี3เทรนด์ใหญ่ๆแล้วยังมีเพิ่มเติมไหมครับไม่งั้นเดี๋ยวจะไปคุยประเด็นอื่นต่อ
ถ้าจะมีก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจด้านค้าปลีก
ครับ อ๋อโอ้แต่ค้าปลีกก็เจ้าใหญ่เยอะแยะมากมายนะครับ
ใช่ฮะ
หมายถึงร้านสะดวกซื้อ
ร้านสะดวกซื้อ
อ๋อ
คือไม่ได้บอกว่าต้องเป็นแฟรนไชส์สร้างขึ้นมาแข่งกับเขาแต่มันเป็นเทรนด์ที่
ครับ อืม
คนที่ต้องการที่สะดวกที่จะไปซื้อของเหล่านี้
อืม
แบรนด์ใหญ่ๆก็จะยอมไม่ใช่ยอมสิเปิดโอกาส
ครับ
ให้มีการขายแฟรนไชส์เพิ่มมากขึ้น
อืมอืมครับเพราะว่าจริง
แล้วตรงนี้ยิ่งใหญ่ก็คือดีว่าเขามีระบบ backup ดี
ๆครับ
มี system มีระบบในการดูแลการทำโลจิสติกส่งสินค้าให้มีการฝึกอบรมทำให้ผู้ประกอบการที่จะลงทุนในแฟรนไชส์ที่เป็นสะดวกซื้อเหล่านี้
ครับ
ง่ายขึ้น
หรือแม้กระทั่งเรื่องของการทำการตลาดเรื่องของการสร้างแบรนด์คือเขาติดตลาดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นโอกาสสำหรับเราด้วย
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ครับทีนี้
ถ้าแฟรนไชส์ซีนะได้ลงทุน
ถ้าแฟรนไชส์ซีในมุมของแฟรนไชส์ซีทีนี้ถ้าถามว่าปกติแล้วเวลาที่เราเลือกแฟรนไชส์ให้ดีเนี่ยผมว่าจริงๆมันก็ไม่ง่าย
ครับ ไม่ง่าย
มันเหมือนกับการเลือกคู่เลยนะฮะ
ถูกต้องเลยใช่เลยฮะคุณเอกพูดถูก
ถูกไหมฮะ ถ้าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับอาจารย์
ใช่ครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราลงเซ็นสัญญาเหมือน
ครับ
เซ็น ใบทะเบียนสมรสกันเลยอ่ะ
<laughs> ใช่เพราะมันต้องผูกสัญญากันไป
ต้องอยู่กันมา 4-5 ปีแม้ว่าทะเบียนสมรสไม่มีวันหมดอายุใช่ไหม
ครับ ใช่
แต่ว่ามันก็มีปัญหาได้
ครับ
เช่นเดียวกันฮะสัญญาแฟรนไชส์เองก็จะมีระยะเวลาระดับหนึ่งการเลือกที่จะจริงๆแฟรนไชส์ซอร์ก็เลือกแฟรนไชส์ซี
อืม อืมทั้งสองฝั่งคือเราเลือกเขาเขาก็เลือกเรา
แฟรนไชส์ซอร์คือเจ้าของ ถูกต้องฮะแฟรนไชส์ซอร์ก็ต้องเลือกก่อนว่าใครที่จะมาดูแลลูกเขา
อืม อ๋อ
ดูแลลูกสาวเขาดูแลว่าทำงานเป็นอย่างไรได้ผลประกอบการเป็นอย่างไรนะครับ
อืม ครับ
เปลี่ยนทำให้แบรนด์เขาเสียหรือเปล่า
อืม
ลักษณะนั้น
พอเขาปั้นมาตั้งนานแล้วเขาการที่จะให้อีกคนนึงเนี่ยมาใช้แบรนด์ของเขาเองเขาต้องพิจารณาให้ดีเดี๋ยวตรงนั้นมาคุยกันเพิ่มเติม
ใช่ครับ อืม ถูกต้องครับ
ดูในมุมของแฟรนไชส์ซีก่อนแล้วกันนะครับว่าถ้าเขาจะเลือกธุรกิจซึ่งจริงๆมันมีหลากหลายมิตินะฮะเอาเลือกธุรกิจก่อนเลือกยังไงให้มันรู้สึกว่าเอ้ยเอออันเนี้ยมันใช่สำหรับเราอีกธุรกิจหนึ่งมันอาจจะไม่ใช่นะ
อืม อืม
อ่า
มันต้องเริ่มต้นจากตัวแฟรนไชส์ซีก่อน
ครับ
นักลงทุนเองต้องถามตัวเองก่อนนะครับว่า คุณพร้อมที่จะเป็นแฟรนไชส์ซีใช่หรือไม่
ถ้าสมมติถามผมผมว่าใช่ หรือเปล่าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจต้องถามยังไงต้องถามยังไง
จะต้องถาม หรือเปล่ามันก็ จะมีคำถามต่อว่า
ครับ
อยากจะเป็นผู้ประกอบการคุณมีความเป็นผู้ประกอบการมากแค่ไหนครับ
แน่นอนครับอยากครับอยากจะเป็นผู้ประกอบการ
อืม
อยากจะมีเงินเยอะๆ <laughs> แล้วเอามาฝากธนาคารกรุงเทพ
<laughs> อ๋ออันนี้ทุกคนต้องการอย่างนี้เหมือนกันหมดเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการแต่ความเป็นผู้ประกอบการกับความเป็นเจ้าของแฟรนไชส์เนี่ย
<laughs> ครับ เออ ครับ
มักจะไม่สอดคล้องกันพอดี
อืมเอาตรงนี้ต้องขยายความแล้วล่ะครับหมายความว่ายังไงฮะ
ต้องขยายความพอพูดถึงความเป็นผู้ประกอบการเนี่ยมันหมายถึงว่าเราอ่ะอยากจะทำธุรกิจของตัวเอง
ครับ อืม
มีความคิดมีไอเดียในการทำงานต่างๆเพื่อจะเสริมตรงนั้นแต่การเป็นแฟรนไชส์ซีเนี่ยคุณได้ธุรกิจเข้ามาทำ
ครับ เขาคิดมาหมดแล้วระบบ
มารูปแบบมาระบบมาเรียบร้อยแล้ว
มาตรฐาน อืม
พร้อม
ครับ
แต่ถ้าเกิดผู้ประกอบการคือมีไอเดียพิเศษเยอะ
ชอบคิดนอกกรอบไงถูกไหมฮะ
เขาให้ขายกาแฟ
ครับ
คุณขายข้าวไปด้วยไม่ได้
อ๋อหรือ
ความเป็นผู้ประกอบการ
มีกาแฟรสนี้เช่นลาเต้เราบอกเฮ้ยไม่เอาขอเป็นเอสเปรสโซ่ได้ไหม
คือเพิ่มเมนูเข้ามาโดยที่เขาไม่ได้มีตรงนั้น
ใช่ อ่า
คือ create นะฮะ
ครับ
ผู้ประกอบการลักษณะผู้ประกอบการคือมีความสร้างสรรค์คิดอะไรเพิ่มเติม
ก็เห็นโอกาสอยู่ตลอดถูกไหมฮะ
ใช่
ซึ่งอาจารย์เซตเนี่ยกำลังจะบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้อาจจะไม่เหมาะ
ไม่เหมาะ
อืม
แฟรนไชส์ซอร์ก็ไม่ชอบ
อ๋อก็
เพราะแสดงว่าสิ่งที่เรากำลังนำไปให้เขาดำเนินธุรกิจเนี่ย
ครับ ครับ
มีความขัดแย้งกันตั้งแต่ต้น
เพราะคิดไม่เหมือนกัน
คิดไม่เหมือนกันไม่ตามระบบการจะเป็นแฟรนไชส์ซีที่ดีคือคุณต้องยินยอมที่จะทำตามสิ่งที่แฟรนไชส์ซอร์เป็น
อืม อืม ครับ
สิ่งที่แฟรนไชส์ซอร์ได้สร้างระบบมาแล้วในเบื้องต้นนะฮะ
ครับ อืม
การแนะนำการเพิ่มเติมเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้ในภายหลัง
จริงๆทำได้อยู่แล้ว
ทำได้ปรับได้
แต่ไม่ใช่ว่าทำไปก่อนเลย
ไม่ใช่ว่าคิดตั้งแต่แรกว่าฉันจะซื้อแบรนด์นี้
<laughs> ครับ
พร้อมคิดว่าจะมีอย่างอื่นมาสมด้วย
อืมอืม
อันนั้นก็คงจะยาก
อืม
แล้วโดยเฉพาะผู้ประกอบการรุ่นใหม่ๆก็คือ
ครับ
มีความคิดสร้างสรรค์เยอะ
โอ้คิดนอกกรอบเยอะครับอาจารย์เซต
อยากได้อยากทำอยากแบบนี้แล้วก็การมาซื้อแฟรนไชส์คือเพื่อเป็นกระโดดเพื่อไปทำอย่างอื่นต่อ
อืม อ๋ออาจจะเป็นแค่บันไดก้าวแรกที่เขามองแค่นั้นเอง
เหมือนเป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งซึ่งผมมองว่า
ครับ
เรียนรู้ได้
อืม
แต่ก็ต้องเรียนรู้ในระบบของเขาก่อนที่ควรจะเสริมเข้าไป
อืม
นี่คือจุดหนึ่งเลยนะ
ครับ
ที่จะซื้อแฟรนไชส์คุณต้องรู้ก่อนว่าเป็นผู้ประกอบการที่ยอมฟังเจ้าของแบรนด์ก่อน
อ๋อคือเราต้องรู้จริตของเราถ้าพูดอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ว่าเราเป็นคนแบบไหน
เราชอบแบรนด์นั้นจริงแค่ไหน
ครับ
ซึ่งจะเป็น step ต่อมาด้วยว่า
อืม
ถ้าอยากจะซื้อลงทุนในแฟรนไชส์แบรนด์ที่สำคัญที่คุณจะต้องลงทุนเนี่ย
ครับ
คุณอย่างน้อยต้องเป็นลูกค้าเขาก่อน
ลองไปซื้อก่อนลองไปชิมก่อน
ลองชิมก่อนลองซื้อก่อนลองเรียนก่อนเคยใช้บริการก่อน
เพราะอะไรครับ
จะได้รู้จริงๆว่า เราอ่ะเป็นลูกค้าได้อย่างไร
แล้วเราชอบหรือเปล่าถ้าในมุมของลูกค้า
เราชอบหรือเปล่า ในมุมมองของลูกค้า
อ่า
เมื่อเรารู้เราพูดภาษาง่ายๆคืออินกับมันไหม
อืม
ก็
ขนาดถ้าหากว่าเราเป็นลูกค้าแล้วเราอินมากๆแล้วจนกระทั่งเราอยากเป็นเจ้าของแฟรนไชส์อันนี้เราจะทำสนุกละเวลาที่เราทำธุรกิจ
จะเริ่มรู้สึกว่า เรามีความภักดีในแบรนด์นั้น
อืมครับ
เราจะรู้สึกว่าเมื่อเราซื้อเสร็จเราจะเอาแบรนด์เหล่านี้
ครับ อืม
ไปต่อยอดได้
อืม
จะเกิดความรักก่อน
ครับ
แต่ส่วนใหญ่คือเดินไปที่งานหรือเดินไปได้ข่าวคราวว่า ผมจะได้ยินคำถามนี้เยอะมากเลยนะ
ครับ
อาจารย์ครับแบรนด์ไหนแฟรนไชส์อะไรที่ดีที่สุดอยากลงทุน
<laughs> เอาถ้าเป็นผมผมก็คงถามนะเพราะเงินผมคงมีจำกัดอยู่แล้วถูกไหมฮะ
พอบอกชื่อไปไม่เคยรู้จัก
เออ เออ
พอบอกชื่อไปอันไม่เคยได้เกี่ยวข้องไม่เคยทำ
ไม่เคยเป็นลูกค้าด้วยซ้ำ
แล้วมันดีจริงเหรอก็ผมบอกแล้วว่ามันดีตรงเรื่องของผลตอบแทน
อ่า
แต่ถ้าเกิดคุณไม่เคยคุณก็ไม่เข้าใจ
ครับ อืมครับเพราะฉะนั้นเราต้องลองเป็นลูกค้า
ต้องเป็นลองลูกค้าหรือมีประสบการณ์จากคนใกล้ตัว
อืม อืม
ที่เขามาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยได้พาลูกไปเรียนที่นี่นะ
ครับ
แล้วก็มีโอกาสในสถานศึกษาที่ตรงนี้
ครับ
น่าจะมาเปิดในสาขาเรานะไม่ต้องขับรถไปไกล
ครับ
เพราะอะไรถึงมีคนเยอะดูสังเกตมีจำนวนคนมีฐานลูกค้าพร้อม
อืมอืม
แล้วลูกเราเรียนมาก็เก่งขึ้น
ครับ
วาดรูปได้ดีขึ้นหรือทำมีทักษะมีอารมณ์ทำงานที่ดีขึ้น
มีพัฒนาการที่ดีขึ้น
มีพัฒนาการที่ดีขึ้น จึงบอกว่า งั้นเราน่าจะเปิดไปเรียนเสร็จบอกเจ้าของว่าเราน่าจะมี กลุ่มผู้สนใจเหมือนกันที่ไม่สามารถจะต้องเดินทางไปไกล
ตรงนี้นะอืม ครับ
มาเปิดตรงใกล้ๆบ้านเราได้ไหมหรือทำเลที่เรามีอยู่
อืม
ซึ่งมันจะมีอีก step หนึ่งอีกก่อน
อ่าเชิญเลยครับ
ลงมาอีกอันหนึ่งก็คือผู้ประกอบการเคยมีประสบการณ์กับสินค้าหรือเป็นลูกค้าแล้วหรือไม่
ครับ อืม
ข้อ3คือ คุณรู้ไหมว่าคุณจะลงทุนเนี่ยเอาลงทุนไป สถานที่ที่จะไปวางขายเนี่ย มีในใจหรือยัง
เอ๊ะแฟรนไชส์ซอร์เขาต้องก็ต้องมาให้คำแนะนำตรงนี้สิครับ
มีทั้งสองทางแฟรนไชส์ซอร์จะบอกว่าคุณมี
อ๋อ
location หรือยัง
ครับ
หรือมีทำเลที่ตั้งของกัน
ที่เราเป็นเจ้าของอยู่แล้ว
ใช่ฮะมีอาคารมีสถานที่หรือตั้งใจจะลงทุนเนี่ยช่วยบอกหน่อยจะไปลงทุนในพื้นที่ที่ไหน
ครับ อืม อืม อื ม
ถ้าเกิดลงทุนในพื้นที่ไม่ได้คุณก็ไม่สามารถที่จะ
ครับ
ก็บอกว่างั้นให้แฟรนไชส์ซอร์หาให้หน่อย
อ๋ออย่างน้อยก็ช่วยแนะนำให้
แฟรนไชส์ซอร์ที่ ใช่ก็จะมีพื้นที่ให้
อืม ครับ
มีกรอบว่าโซนนี้เนื่องจากแฟรนไชส์ซอร์เองที่แบรนด์ดังๆนะครับเขาก็จะต้องมีพื้นที่ที่เขาได้สำรวจเรียบร้อยแล้ว
ครับ อืม
ถ้าเกิดเรามีของเราแฟรนไชส์ซอร์ก็จะไปสำรวจให้ว่าเหมาะไหม
อืม
แบรนด์นี้ไปลงในพื้นที่ได้ไหมไปชนกับคู่แข่งรายไหน
อืม
ถ้าเริ่มต้นลักษณะเนี้ยเรามีความเข้าใจเรารู้ว่าเราชอบอะไรเรามีทำเลที่เราต้องการจะไปเปิด
ครับ อืม
3ข้อนี้ก็จะสามารถเติบโตขึ้นมาได้อีก
ครับ
แล้วจะมีอันดับที่4ก่อนที่จะเลือกซื้อก็คือ
คือ
มีเงิน
มากแค่ไหน
ลงทุนที่ต้องการจะลงทุนเนี่ย
อันนี้สำคัญมาก
ประมาณเท่าไหร่เพราะมันจะเป็นการ สรุปภาพรวมลงมาว่า
ครับ
เลือกมาแล้วทำเลที่นี้ทำเลทุกที่ไม่ได้เหมาะกับขายทุกอย่าง
อืม
อยากขายก๋วยเตี๋ยวที่ดีจังเลยแต่รอบๆมีก๋วยเตี๋ยวเป็นร้อย
ใช่ ครับ อันนี้ก็คงจะไม่เหมาะ
ไม่เหมาะ
หรือถ้าอยู่ใจกลางเมืองจริงๆ
อืม
คือโอเค traffic foot traffic เนี่ยคนอาจจะเยอะแต่ว่าราคาเนี่ยเราสู้ไหวหรือเปล่า
ใช่ ด้วย
อา
มันก็จะมีปัจจัยที่ทำให้เขาต้องเปลี่ยนแปลงหรือแม้กระทั่งเรื่องเงินลงทุนก็ต้องคิดด้วยว่าเงินที่เราจะไปลงทุนเนี่ยผลตอบแทนที่กลับคืนมาเนี่ย
ครับ อืม ครับ
มันเหมาะสมแค่ไหนด้วย
อืมครับแต่มันก็จะมีอยู่บางความคิดครับอาจารย์ก็คือว่าเอ๊ะถ้าหากว่าเราไปเลือกซื้อแฟรนไชส์ที่เขามีระบบดีมากเป็น The Star เลยอยู่ในท้องตลาดณตอนนี้โอเคระบบเนี่ยไม่ต้องกังวลเขาคิดมาหมดแล้ว
อืม ครับ
นะครับเรื่องของการทำการตลาดเราก็ไม่ต้องกังวลแต่ข้อจำกัดมันอาจจะเยอะ
ครับ ครับ
อำนาจในการต่อรองของเรามันอาจจะน้อยเมื่อเทียบกับเขาถูกไหมฮะแต่อีกฝั่งหนึ่งถ้าหากว่าไปดูบริษัทหรือแฟรนไชส์ไหนที่เขาบอกว่าอาจจะอยู่ในช่วงของการตั้งไข่
ครับครับ อืม
โอกาสในการทำกำไรมันก็อาจจะสูงแต่อีกด้านหนึ่งก็คือความเสี่ยง
ใช่ครับ
มีวิธีคิดยังไงครับสองฝั่งนี้ฮะ
เวลาเรามองภาพของคนที่
ครับ
มีแบรนด์ดังอยู่แล้ว
ครับ
การลงทุนหรือว่าค่าแฟรนไชส์ฟรีอาจจะสูงนะ
ใช่
ค่าธรรมเนียมมันก็ต้องเกิดขึ้นเขาไม่ได้คิดแพงหรอกฮะเขาคิดว่าลงทุนแบบนี้คุณได้กลุ่มลูกค้าฐานลูกค้าของเขาอยู่แล้ว
ครับ ครับ
คือส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีอีกด้านหนึ่งคือคนที่เป็นธุรกิจใหม่ๆ
อืม ใช่
ที่ทำแบรนด์ขึ้นมาใหม่
ครับ
อันนี้ก็จะมีความเสี่ยงแต่เรามองเป็นเรื่องของแฟชั่น
อืม
ก็ต้องไปดูก่อนว่า เทรนด์แบบเนี้ย
ครับ
อยู่ได้นานแค่ไหน
อืมอันนี้ก็ต้องเป็นประสบการณ์ของแต่ละท่านแล้ว
ใช่ครับ
อืมอืม
แฟรนไชส์ซีเองเริ่มต้นก็ต้องดูว่าเขาเปิดมาแล้วมีฐานลูกค้า ที่ว่านี้
ครับ
อย่างไรหรือมีแฟรนไชส์ซีอื่นๆที่ทำมาก่อนหน้านี้ไหม
อืม
เรามีข้อมูลข่าวสารเยอะมากฮะที่สามารถ
โอ้ยุคนี้มันยุคโซเชียลมีเดียครับอาจารย์
โทรไปถามโทรไปคุยกับบรรดาแฟรนไชส์ซีรายอื่นๆที่เขาดำเนินอยู่ไม่ว่าจะดำเนินมาก่อนหน้านี้หรือเพิ่งเริ่มต้นถ้าเขาบอกว่าเพิ่งเปิดมาแล้วมีแฟรนไชส์ซี10แบรนด์10สาขา
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
ขอคุยได้บ้างได้ไหมสาขาไหนที่เราคุยได้หรือเปล่าอยากสอบถามว่าเป็นอย่างไรแล้วเขาสามารถทำได้หรือไม่
อืม ครับ อืม
นะครับ โดยที่การที่สอบถามเนี่ยเราจะได้
ครับ
feedback และกลับมาถึงตัวเองว่า แฟรนไชส์ซอร์ที่แสดงตัวออกมาเขาได้พูดออกมาเนี่ยมันได้ตรงกับที่แฟรนไชส์ซีเล่าหรือเปล่า
อืม อืมคือแฟรนไชส์ซอร์เขาอาจจะขออนุญาตใช้คำว่าขายฝันว่าโอ้ธุรกิจของเขาจะเติบโตไปอย่างนี้อย่างนี้ขยายกี่สาขามีมาตรฐานมากขนาดไหน
อืม ใช่
แต่เราไปลองถามแฟรนไชส์ซีตัวจริงที่เขาลงมือไปแล้ว
ครับ
ก็ดูว่า feedback มันตรงกันหรือเปล่า
ถูกต้อง
หรือไปถามมุมมองของผู้บริโภคยุคนี้ยุคโซเชียลมีเดีย
ใช่ครับ
มีอาจจะคนเขียนในเว็บไซต์อะไรต่างๆมันเยอะแยะมากมายก็ช่วยตรวจสอบได้
ครับ ใช่ครับ
ครับ
โดยเฉพาะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องแฟรนไชส์ซอร์ฐานะทางการเงินเขาเป็นอย่างไร
ครับ
สืบได้นะครับขอข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เพื่อดูงบการเงินของเขา
อืม ครับ อืม
ก็ทำได้ในกรณีที่เขาเคยดำเนินธุรกิจมาระยะหนึ่ง
อืม
สำหรับธุรกิจใหม่ๆแม้ว่ายังไม่มีงบการเงินเราก็ต้องดูว่า กระแสการตอบรับ
ครับ
เป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
คำบ่นคำว่า
อืม
หรือพวกนี้เก็บเอาเป็นข้อมูลแต่อย่าเอามาเป็นอคตินะ <laughs> ไม่
<laughs>
ใช่ว่าไปนั่งสืบหาว่าเฮ้ยเขามีคนว่าเยอะแยะแต่ต้องดูว่ากลุ่มลูกค้าเราเนี่ยเขาไม่ได้แคร์เรื่องคำบ่นเหล่านั้น
อืมอืม
ก็น่าสนใจที่จะลงทุนเพราะผมก็ต้องกล่าวให้เข้าใจว่า ธุรกิจที่ดำเนินอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะดำเนินให้พัฒนาต่อยอดได้
อืม ครับ
เพียงแต่ว่าอาจจะเพิ่งเริ่มต้น
มันก็ต้องมีปัญหาบ้างเป็นธรรมดา
มันก็ต้องมีปัญหาบ้างธรรมดานี่ผมต้องพูดในมุมมองของแฟรนไชส์ซอร์
ครับ
รุ่นใหม่ๆด้วยเพราะออกมาปุ๊บเนี่ยก็มีคนสนใจจะซื้อเขา
ใช่ มันจะ perfect ทุกเรื่องมันก็คงเป็นไปไม่ได้
ใช่ฮะแต่ที่สำคัญพอเราไปซื้อแฟรนไชส์
อืม ครับ
เราเป็นแฟรนไชส์ซี
ครับ
เราต้องรู้ก่อนว่าเมื่อเราซื้อแล้วเราจะได้รับการดูแล ได้รับการสนับสนุน
อืม
ช่วยเหลือทำให้ธุรกิจเขาดำเนินต่อได้เหมือนกับที่แฟรนไชส์ซอร์ดำเนินได้หรือไม่
ครับสมมุติว่าผมทำตาม step หรือว่าขั้นตอนต่างๆที่อาจารย์เซตได้เรียนคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้3-4 ขั้นตอน
ครับ
ผมเจอละว่าอยากจะได้เจ้านี้ผมควรถามอะไรเขาบ้างครับ
สิ่งหนึ่งก็คือเขาไปถามก่อน
ครับ
ว่า นโยบายหรือวิสัยทัศน์ของธุรกิจเนี่ย
อืม
จะไปถึงไหน
ครับ คือเขามองภาพยังไง
เขามองภาพอย่างไรเขามีวิสัยทัศน์กว้างแค่ไหนหรือไม่ใช่บอกว่าก็จะขายเราแค่นี้
อา <laughs> พอแล้ว
เราจะรู้สึกว่าสัญญาที่เราทำอาจจะสิ้นสุดเร็วก็ได้
อืม
เขาจะทิ้งเราหรือเปล่า
อืม
ที่สำคัญคือผู้ประกอบการแฟรนไชส์ที่ดี
ครับ
จะต้องมี ความรู้สึกว่าเขาต้องทำตัวให้เป็นผู้นำตลาดให้ได้
อืมครับผู้นำตลาดมันต้องขนาดไหนครับเช่นในระดับประเทศหรือว่าในระดับ regional ภูมิภาคไปเลยถึงเราถึงจะรู้สึกโอเค
มี step ของเขาว่าณตอนเนี้ยเขาอยู่ระดับไหน
ครับ ครับ
แล้วเขาอยากจะพาแบรนด์ของเขาเนี่ยไปถึงระดับจุดไหน
อืม จุดไหน อืม
ซึ่งบางทีมีระยะสั้นระยะกลางระยะยาว
อืม
ถ้าเขามองบอกว่าก็เอาให้รอดปีนี้ก่อน
<laughs> อันนี้เราเก็บเอาไว้เลย <laughs> เก็บลิ้นชักไว้เลย
หรื อ บางทีเราไปถามปุ๊บไม่แน่ใจนะ
ครับ อ๋อ อ๋อ
ทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นข้อแรกๆเลยอย่างผมเองเป็น
ครับ
ทำหน้าที่เป็นผู้ตรวจประเมินมาตรฐานคุณภาพแฟรนไชส์
ครับ
งานหนึ่งที่ผมทำคือเข้าไปตรวจประเมินมาตรฐานของแฟรนไชส์หลายๆอัน
ดูอะไรบ้าง ครับ
ข้อแรกสุดก็คือภาวะผู้นำ
อืม
ความเป็นผู้นำของแฟรนไชส์ซอร์นั้น
ครับ
ถ้าหากภาวะผู้นำของแฟรนไชส์ซอร์นั้นมีความชัดเจนว่า
อืม
ตั้งใจว่าจะทำอะไรมีเป้าหมายไปที่ทางไหนแฟรนไชส์ซีมีความเข้าใจตรงนั้นด้วยมีการสื่อสารซึ่งกันและกัน
ครับ อืม อืม
รวมถึงว่าที่ทำอยู่เนี่ยโปร่งใสนะ
ครับ
ตรวจสอบได้นะ
ครับ
อันนั้นคือข้อที่สำคัญมากๆคือข้อแรกเลย
อืมอ้าวถ้าข้อแรกนี้คือฉายภาพชัดเจนแล้วว่าวิสัยทัศน์อยากจะเป็นผู้นำของประเทศแต่ทีเนี้ยเกิดเขาเป็นเซลล์สมมตินะผมเห็นหลายท่านคือจะเป็นเซลล์ที่พูดเก่งมากวาดภาพได้เก่งมากโน้มน้าวได้เก่งมากเราควรถามอะไรต่อข้อ2ข้อ3ข้อ4
อืมอืม ครับ คุณจะทำอย่างไร
อื
ที่จะไปถึงจุดที่ว่าจะเป็นแบบนั้น
ม อ๋อ
มันก็คือการทำแผนกลยุทธ์แหละ
ครับ
พูดอีกในแง่หนึ่งก็คือ เปรียบเทียบได้ไหมว่า ธุรกิจของท่านเนี่ยกับคู่แข่งรายอื่นๆมีข้อดีข้อได้เปรียบเรื่องอะไร
ครับ
ข้อด้อยเรื่องอะไร
อืมถ้าถามไปปุ๊บจุดแข็งของคุณอะไรอึกอึกอักอักเนี่ยอันเนี้ย
ก็ดี
รู้เลย
อร่อยกว่า ดีกว่า
ครับ
เร็วกว่า อันนั้นยังเป็นลักษณะหนึ่งแต่ที่ต้องให้เข้าใจว่า
ครับ
ต้องเดินออกมาให้เห็นภาพชัดว่าถ้าเพราะเราเป็นคนทำ
อืม อา
เราไปเปิดร้านค้าเราต้องเจอคู่แข่งหลายๆคน
ครับ
เราต้องไปพูดแทนให้กับเขา
อืม
พูดแทนแฟรนไชส์ซอร์ให้กับบรรดาแฟรนไชส์ซีว่าเป็นอะไรบ้างรวมถึงลูกค้าเดินเข้ามาทำไมต้องมาซื้อหรือใช้บริการของเรา
อืม ครับ
เราเป็นคนขายแทนเขา
เราพูดได้เต็มปากหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
อา ครับอา2ข้อแล้ว
ซึ่งข้อมูลเนี่ยเขาต้องมี
อืม
ต้องให้เรา
ถ้าไม่มีเราต้องตั้งเครื่องหมายคำถามตัวโตๆไว้เลย
ใช่ครับ
ว่าเราควรจะซื้อเขาหรือเปล่า
ใช่ครับ
อืม
ข้อที่3คือตลาด
อืม
ผมเชื่อนะ
ครับ
ว่าแบรนด์นี้ดังมากนะครับมีข้อมูลที่ดีมากนะคุณมีแนวทางการเติบโตที่ลักษณะแบบนี้ตั้งแต่จะโต
อา ครับ
feedback จากลูกค้าคืออะไรบ้าง
อืม อืม
กลุ่มลูกค้าเป้าหมายช่วยระบุให้หน่อย
เอาให้ชัดเจนเลย
ให้ชัดเจนเพื่อผม
ครับ
ซื้อไปเนี่ย ลูกค้าที่ผมคิดตอนแรกๆคือกลุ่มเดียวกันหรือเปล่า
อืมแต่เห็นหลายบริษัทเวลาที่เขาไปถามปุ๊บลูกค้าของคุณคือใครทุกคนนั่นแหละครับ
ซึ่งตรงนั้น
<laughs> ถูกไหมครับ
<laughs> ใช่
ผมเองจะเคยเจอลักษณะนี้มาค่อนข้างจะเยอะ
คนที่กิน
อาจารย์เจอไหมครับ
เจอฮะคนที่กินก็คือกินไม่ได้สิ
ครับ อืม
ที่เราอยู่เนี่ยมีอายุไม่เท่ากันคนเยอะแยะมีอะไรต่อมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
มันไม่เหมือนกัน
อืม
เราตั้งใจมาเพื่อจะรู้ว่าตรงกันไหม
ครับ
ที่เราเห็นจากที่เขาสื่อสาร
ครับ
ที่สำคัญคือตัวแฟรนไชส์ซอร์ถ้าทำให้ดีนะเขาจะมีเขียนบอกว่าระดับความพึงพอใจของลูกค้าที่เขาได้
อืม
feedback มา
อ๋อ
มี testimonial มีการตอบทดสอบต่างๆว่าเนี่ยเขา ลูกค้าชอบจริง ๆ เรื่องอะไร ลูกค้าดูแลเรื่องอะไร
อืม
แล้วเขาตอบให้กับลูกค้าเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
การมุ่งเน้นความเป็นลูกค้าหรือ customer focus การฟังเสียงของลูกค้าของแฟรนไชส์ซอร์เนี่ยสำคัญที่สุด
อืมครับถ้าเขาฟังเสียงของลูกค้ามากขึ้นอันนี้ก็จะทำให้ธุรกิจของเขามีโอกาสพัฒนาไปต่อ
และจะรู้ทันทีว่า แฟรนไชส์ซอร์นี้จะช่วยทำการตลาดให้กับเราได้
อืมครับ
เพราะจริงๆแฟรนไชส์ซีซื้อแบรนด์เข้ามาไม่ได้ทำตลาดเองนะ
ครับ
แฟรนไชส์ซอร์เป็นคนทำตลาดให้เป็นการ
ครับ
กรุ๊ปให้เห็นว่าถ้าเราลงทุนไปแล้ว
อืม
แฟรนไชส์ซอร์จะทำหน้าที่การตลาดดึงลูกค้ากลุ่มที่ว่าเนี่ย
ครับ
มาหาเราได้อย่างไร
อืมครับจะช่วยเราขายของได้ยังไง
ใช่ครับ
พูดสั้นๆอย่างนี้แล้วกันนะครับฝากทิ้งท้ายเฉพาะเบรกนี้ก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วตอนถัดๆไปเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะอยู่กับเราต่อ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
นะครับฝากทิ้งท้ายหน่อยครับว่าหัวใจสำคัญของการเป็นแฟรนไชส์หรือว่าจุดผิดพลาดของแฟรนไชส์ซีส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไรบ้าง
แฟรนไชส์ซีที่มักจะผิดพลาดทั่วไปก็คือ มักจะ คิดว่าซื้อแฟรนไชส์แล้วเหมือนเป็นการลงทุน
อืม
แล้วไม่ได้ทำเอง ไม่ได้เรียนรู้คิดว่าเอาเงินมาลงทุนแล้วจบไป อันนั้นคือ ไม่ได้
คิดว่าเงินมันจะต่อยอดของมันเองคล้ายๆกับการที่ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์
ซึ่งอย่างเนี้ยถือว่าผิด
อืม
การซื้อแฟรนไชส์คือคุณจะต้องลงมือทำ
ครับ
ดำเนินงานลงไปเองด้วย
อืม
นะครับ ข้อ 2 มักจะผิดพลาดคือ มักจะลงทุนในแฟรนไชส์ที่ไม่มีค่า royalty
อืม
เพราะคิดว่าแฟรนไชส์ซอร์ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
ครับ
ฉันซื้อแบรนด์มาได้แบรนด์มาดำเนินต่อยอดได้ พอเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างแฟรนไชส์ซอร์กับแฟรนไชส์ซีจะไม่เกิด
อืม
แม้ว่าจะไม่ได้ค่าใช้จ่ายก็เถอะ
ครับ
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายก็เถอะแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยการมีแฟรนไชส์ซอร์ที่คอยคิดเปอร์เซ็นต์เหล่านี้ เพราะว่า แฟรนไชส์ซอร์ทำหน้าที่เพื่อสร้างรายได้ให้กับคุณ
อืม
ยิ่งเขามีการผลักดันให้เพิ่มรายได้เพิ่มมากขึ้นเขาได้เปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นการผลตอบแทนให้กับเขา
ธุรกิจเราก็เติบโตมากขึ้นเรื่อย
ใช่ฮะความผิดพลาดจึงเป็นเรื่องของผู้ประกอบการแฟรนไชส์ซีไม่ฟังเสียงของแฟรนไชส์ซอร์
ๆอืม ครับ
สองลงทุนโดยที่ไม่ทำเอง
อืม
สามตัดสัมพันธ์โดยที่ว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน ฉันซื้อของมาขายอย่างเดียว
ครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นการ มองแล้วว่าแฟรนไชส์ซอร์ไม่ได้มาดูแลเรา
อืมครับอ่ะเอาละครับคุยกันเบื้องต้นแค่นี้ยังคุยสนุกมากแล้วก็ได้ข้อมูลที่มีสาระมากเลยนะครับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อสำหรับแหล่งข้อมูลถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับแฟรนไชส์จะเป็นเรื่องอะไรนั้นคุณผู้ชมรอติดตามชมนะครับ
ครับ ครับ
สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงเทพ